นี่มันพี่ฟอนอะไรนะ ครึร่าเหรอ เธอพูดให้มันถูกๆหน่อย นี่พี่ฟอนคาร่าค่ะ <laughs> พี่ฟอนคาร่า คือจริงๆ พี่ฟอนก็ต้องไปฝึกอีกเหมือนกัน เพราะพี่ฟอนคาร่านั้นก็ยัง <laughs> พูดไม่คล่อง แต่เอาเถอะ เราจะต้องฝึกจนพูดให้ได้แน่นอน แล้วเราจะต้องถึงวันที่เราพูดอย่างมั่นใจ วันนั้นอีกไม่นานเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวต้องไปพูดบ่อยๆ แล้ว พูดเช้าพูดเย็น คาร่า ใช่ค่ะ ออกเสียงตามแบมถูกแน่ อันนี้คือไม่ไหวจริง คือใครที่ยังงงนะคะว่าคืออะไร เข้าไปดูสตอรี่หนู หลังจบไลฟ์นี้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปดูสตอรี่แบมซะ เพราะว่าแบมได้มีการยกตัวอย่างการออกเสียงคาร่า <laughs> ในเวอร์ชั่นที่ไม่ถูก ซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ขอบคุณมากแบม เพราะว่ามันทำให้หลายๆคนที่คิดว่ามีหลายๆคนที่เข้าใจแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่รู้คำตอบที่ถูกนะคะ <laughs> มันมีหลายคนมากแล้วหนูก็แบบให้เพื่อนลองอ่าน เพื่อนหนูอ่านเป็นโคอาร่า <laughs> เพื่อนคนหนึ่งอ่านเป็น Q R อีกคนนึงบอกโคอาร่าหรือเปล่า โครา <laughs> หนูก็แบบ เฮ้ยแก ไม่ได้เลย มันอ่านว่า คาร่า คาร่า มันต้องมีความ R นิดนึง แต่แบบเธอรุ่งมากจริงๆ คือตอนแรกอ่ะ ก็ยังไม่เห็นจนกระทั่งไปเห็นในแท็กก่อน ทีนี้ก็เฮ้ย ก็ตามไปดูใน IG แล้วก็เลยทักแบมไปว่าตลกมาก เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ดูตอนที่กำลังเดินทางไปที่มอ แล้วทีนี้ก็เปิดอยู่บนรถ แล้วแม่ก็คือขับรถอยู่ข้างๆ แม่ก็นั่งขำ นั่งขำแบบขำหนักมาก เพราะว่าแม่บอกแบมมันตลกจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยนึกสภาพ คือถ้าใครเคยเห็นแม่หนูขำทุกคนจะตลกไง แม่หนูจะขำแบบว้าอะไรเงี้ย <laughs> แล้วคือแบบหนูอ่ะเปิดวนประมาณ10รอบ แล้วแม่ขำทั้ง10รอบเลย แม่ชอบใจมาก กับการออกเสียงของแบม คือแบมคือที่สุด ตั้งแต่คำอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วที่แบมเคยทำแบบเนี้ยครั้งหนึ่งอ่ะ อันนั้นก็ตลกเหมือนกัน อันนี้ก็ตลกมากๆ <laughs> แล้วคือสุดท้ายแบมก็เลยแท็กหนูในสตอรี่ใช่ไหม แล้วหนูก็เลยแบบอยากเอาลงให้ประชาชนทุกคนได้เห็น แล้วแต่ว่าเสียดาย เพราะว่า IG อ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้สาวเอาลงต้องส่งรอบ คือรอบแรกอ่ะ แบบตอนแรกไม่เห็นไง คือเอาลงในสตอรี่แล้วมันไม่ครบอ่ะ จริงๆแบมพูดยาวกว่านั้น คืออยากให้คนใน IG หนูเห็นคำว่า <laughs> ของแบม <laughs> หนูเปิดให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ขำแบบ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่าแป๊บนึง มีแกงแม่ ใช่ เราต้องแกงแม่ ไม่ได้แกงเราเอ็นดูไงการขำของแม่ เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแป๊บนึงนะ แบบขำไม่ไหว คือต้องเข้าไปดูใน IG แบมเองอะเพราะว่าที่หนูแชร์ต่อมันไม่ครบทำไม IG มันแชร์ไม่ครบค่ะ จริงแบมอย่างฮา
แบมคะคือ ครา ครา คือ ครา
แล้วจริงนะ ทุกคน เป็นไงล่ะ เปิดคลิปแบมจนแบบโทรศัพท์แทบร่วงอะยังไงดีอะ หนูเหนื่อยอะทุกคน ไหวไหมก่อนตัวเองเนี่ย คือแบบช่วงนี้นอนน้อยอะ แป๊บนึงนะ แทบล้มเลย เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้ คัด โอเคปะคัด แป๊บนึงนะ คัดค่ะ ไม่เลิศค่ะ เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เอาใหม่ เคลียร์ คัด แป๊บนึงนะ เอาใหม่
แบมคะ
เปิดให้ดูใหม่
หนาวโอ้ยขนลุก โอ้โห
เห็นชัดเลยอะ
แบมคะคือ ครา ครา คือครา ครา คือ คือ คือ
ดูแลลุ้นตามอ่ะ
ครา
ตรงเนี้ยคือแม่หนูขำหนักมาก
คิวอาร่า
คิวอาร่า
คือ ใคร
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 คือจริงๆที่แบมอ่านมันก็ไม่ผิดทุกคน มันก็ถูก เพราะว่าทุกคนก็แทบจะอ่านอย่างนั้น แต่เราเป็นการบังคับให้อ่านคาร่าอย่างนั้นเอง <laughs> จริงๆที่ทุกคนอ่านไม่ว่าจะเป็นคือร่า เคอร่า โคอาล่า ครา มันก็ไม่ผิด <laughs> ไม่ผิดเลย <laughs> แต่แค่ที่ถูกมันคือ คาร่านะคะ คาร่า มันก็เดี๋ยวต้องพูดให้คล่องเหมือนกันตัวเองเนี่ยก็ต้องพูดให้คล่อง มันไม่ผิดเลยทุกคน มันไม่ผิดเลย แค่เราบังคับให้ทุกคนต้องอ่านว่าคาร่า <laughs> คาร่า แต่จริงๆ คราก็โอเคนะ แบบนึกสภาพอะอ๋อ ฟอนครา <laughs> สวัสดีค่ะ ฟอนครา ก็เก๋อยู่